สะพานระยะสายนั่นแหละสะพานชำรุดนะครับ
ไม่น่า
เด็กอุ้ยพูดงี้กูลงคืนเนี่ย
ดูดิ ไม่น่าเหลือซากอะ
โอเคอุ้ยไอ้ยาไอเวียนสะพานสะพานมรณะ
GrimmoireHeart
ครับตอนนี้อยู่รายการGrimmoireHeartนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในสถานที่สำคัญในพิมายครับก็คือไทรงามนะครับโอเคดูนะครับโอเคตากล้องภาพตัวสามหมื่นถ่ายหน่อยกล้องถ่ายไหมโอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะครับของไทรงามนะครับโอเคพาเดินทัวร์ครับโอเคจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นน้ำสีเขียวนะครับ
นี่ครับ
ก็เกิดจากอุ๊ยมีปลาด้วยเกิดจากที่ผมเออเข้ามาครับเลยทำให้น้ำเป็นสีเขียวครับสนามครับผมเองครับโอเคหยอกครับไปเดินกันสำรวจครับ อันนี้ก็ อันนี้ต้องก้มนะครับตะกล้องตามมาโอ้ยลำบากเงี้ยตะกล้องโอ้แบกิวโอ้ว้าวผมว่าไม้นี่มันก็งามเหมือนกันนะครับโอเคโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เราเหมือนเรานะนักท่องเที่ยวเหมือนเราโอเคเมื่อกี้เห็นตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยไปไหนแล้วอย่า
ไม่ดูไปกันวะ
ไปโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่จุดรวมพลครับรวมพลทหารไปที่ที่เราจะไปก็คือศาลเจ้าแม่ไทรงามนะครับต่อไปโอเคก็ทางนี้ก็จะเป็นทางไปเข้าโรงน้ำนะครับไม่รู้จะบอกทำไมไป <laughs> ดีกว่าโอเคมานี่ไปแล้วไปแล้ว
เป็นไร เป็นไรอ่ะ
You can see me ไปพอละกัดตอนนี้เราก็อยู่กับสะพานฟูจินะครับของไทรงามนะครับเรียกถูกไหมสะพานเลยสะพานระยะสายนั่นแหละสะพานอะไร
เขาเรียกว่า เออ
สะพานชำรุดนะครับ สะพานเลย
ใช่ปะ
น้ำหนักไม่เกินสิบคน
ใช่อันนี้อันนี้เป็นชื่อสะพานนะครับ
เอาชิบหาย เออน้ำหนักผมน้ำหนักผมคนเดียวก็เกินสิบคนเลยครับโอเคโอเคเราจะมาข้ามกันนะครับโอเค
ดูสภาพ เออ
ฝากความเชื่อใจในตัวผมไปเราข้ามได้ครับทุกคนไม่ต้องห่วงมาแล้วตากล้องตากล้องไม่ต้องกลัวมีคนนำอยู่
อยากเห็นเต็มตัวไป
เขาวิ่งกันไหมวะไม่ได้ไหมผมขอ
เดินเอาดีกว่าน่า
ตากล้อง
ไปดีไปดี <laughs>
พี่ขอตาตา แต่กล้อง เฮ้ย
ไปได้ไปได้
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ครึ่งทางครับ ผมเดินขาสั่นดูดิ acting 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 เอ้
ได้
ไป ทำไมมันเขย่าวะยา เป็นไรไหมนี่
อืม
ร้านดูเข้ามาเร็ว เฮ้ยมันถ่ายที่อะไรไป เฮ้ยยา ดูนี่ครับ กินได้ว่ามีปลาอยู่เต็มเลยครับรอแดกกูครับ
เห็นปะครับ โอ้มันไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย ไม่เห็นใช่ไหม
ไหนลองดิ
โอเค
เห็นปะ เฮ้ยไม่เฮ้ย
เห็นอยู่ครับเห็นปลาอยู่โอเคแต่กล้อง ค่าตัวสามหมื่น
เฮ้ยปลาไม่งโป๊ก ถ้าเราไปอะบอกไหมจริงๆไหมถ้าเราลงไปอะคือไม่ต้องเผาอะเฮียไม่น่า
เด็กอุ้ยพูดงี้กูลงคืนเนี่ย
<laughs> ดูดิไม่น่าเหลือซากอะ
เออเฮ้ยไอ้ยาไอเวียนสะพานสะพานมรณะ เฮ้ย
ใช่
รับน้ำหนักได้ไม่เกินสิบคนครับเยี่ยมไปเลยโอ้โห โอ้โหร้อนก็ร้อนนะครับจังหวะนี้ โอเคผมรอดจาก
อืม
ปริญญานะครับโอเค
พิทยา
เต็มเลยที่รอแดกกูนะไป
แม่งเออ
เป็นน้ำสีสวยมากเลยด้วยนี่คือไทรงามครับมาเที่ยวได้นะครับ ถ้าเป็นคนพิมายต้องรู้จักไทรงามครับผมเป็นคนอเมริกาผมมาใหม่ครับ มาจากวัยรุ่น
อะไร
รุ่นดูไบผสมอเมริกาครับโอเคโอ้ยร้อน อียิปต์ไม่มีนะครับอียิปต์โอเค
อืม
รู้สึกเวียนหัว ตัดคัด โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นสะพานชำรุดนะครับโอเคที่เรามา มาเดินข้ามเมื่อกี้ครับโอเค ก็ส่วนท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตากล้องสามหมื่นจ้างมาเลยเว้ยนี่ถ่ายดีมากเลยครับขอบคุณครับตากล้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย let's go.
นะ